<laughs> ใบตองติล่ะพี่น้อง โอ้ย มือจ่ากวาง พอได้หัวแน่ก็มือลอยๆ ลอยๆ เข้ารถพี่น้อง เอา หอยแครงพี่น้อง ตำหอยแครง เบิ่ง <laughs> ว่าแต่ได้หัวล้อเขานี่ <laughs> มืออ่อนข่อยรวยข่อยรวยเอารถ ว่ามันถืกหม่องมันแล้วบ่ คือจั่ง โอ้ เพิ่นมาเฮ็ดหยังพี่น้อง เพิ่นคือมาข้ามเส้นทางมาเดี สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบปะกับผมจ่ากวางชาแนลทุกๆ มื้อครับพี่น้องครับ เอา <laughs> อันลืมถาดละบัดรอบนี้พี่น้อง <laughs> แต่ละคลิปจักลืมหยังเนี่ยเนาะพี่น้อง รอบนี้ลืมถาด เอา ใส่ <laughs> ใบตองติล่ะพี่น้อง โอ้ย มือจ่ากวาง พอได้หัวแน่ก็มือลอยๆ ลอยๆ เข้ารถพี่น้อง <laughs> เอา หอยแครงพี่น้อง ตำหอยแครง เบิ่ง <laughs> ว่าแต่ได้หัวล้อเขานี่ <laughs> มืออ่อนข่อยรวยข่อยรวยเอารถ หอยแครงพี่น้องครับ กับบักถั่วใส่กันเนาะ เอามาฝากพี่ต้อนน้องช่วงเที่ยงๆ แดดฮ้อนๆ ผักพายเนี่ยจักนิดหนึ่งเนาะ เอามากรอบๆ ผักบุ้ง แล้วก็หน่อไม้พี่น้อง มามาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันกับจ่ากวาง แต่ละมื้อจักลืมหยังแน่ติ <laughs> ลองหน่อย มา มา แก่พี่น้อง มันจังสิแม่น โอ้ย ได้ซดน้ำบ่เนาะบัด บ่ครบองค์ประกอบเด้นี่ คันบ่ได้ซดน้ำ แบบนี้ก็ได้ แต่ท้องจ่ากวางแต่ละมื้อจักลืมหยังติพี่น้อง <laughs> มื้อกับฝนตก บ่ได้ ซดน้ำนะพี่น้อง มาแกะใส่ซ้อนนี่แหละมันจัง ถูกใจ <laughs> เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ผัดประเภทกับข้าวก็ได้ มัดกับวนไปวนมา หมุนซ้ายหมุนขวานะพี่น้อง ย่างฮอบตลาดสามรอบพุ่นเด้อพี่น้องเที่ยก็ได้ เอา มามาพี่น้องมา พี่น้องที่กรีดยาง จ่ากวางโทรไปหาแม่ <laughs> โทรไปยามใดก็ยางเต็มโปพี่น้อง <laughs> ว่าเต็มโปจังใดเนาะพี่น้อง ฝนตกครับ พี่น้องชาวสวนยางก็สิยากอยู่ช่วงนี้ สวนยางแม่จ่ากวางบ่หลายพี่น้อง พอได้กรีด มันเหมือนปลาใหญ่พี่น้อง น้อยๆ เฮ็ดสองเท่า อันนี้ตัวใหญ่กว่าหมู่นะ เอาเบิ่ง มาแต่ไสน้อบาดมดแดง คือจั่งนำขาจ่ากวางอยู่ทางหลังเนาะบาด <laughs> ว่ามันถืกหม่องมันแล้วบ่ คือจั่ง โอ้ เพิ่นมาเฮ็ดหยังพี่น้อง เพิ่นคือมาข้ามเส้นทางมัน <laughs> เดี๋ยวให้จ่ากวางจัดการมดก่อนพี่น้อง กินไปกินไปกัดขาไปนำ <laughs> เอาพี่น้อง เพิ่งสิสกัดกั้นแล้ว <laughs> เพิ่นมาแต่ไสให้ก็มดแดงไฟบ่ได้พี่น้อง กับมดแดงดำเนี่ย ไปทับเส้นทางย่างเพิ่นบ่พี่น้อง อันนี้ยังไง เอาแบบนี้พี่น้อง จั่งสิสด ซาวได้อันใดก็ป้อมใส่ป้อมใส่โลดเนาะพี่น้อง อันใดจับได้ <laughs> หยังก็ยาว ยาวโลด นี่บ่ต้องคิดหลาย พุ้น เทื่อก็เผ็ดเผ็ด ข้าวเปลือกนาวก็ยัดใส่โลดพี่น้อง ขมก็เฮ็ดหน้าตานิ่งๆ ไว้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอามาบัด นี่ บะ เอาพี่น้องครับ แกะเบิดแล้ว แต่ว่าบ่ได้เอาลงข้างล่างเนาะพี่น้อง อันทั้งเทิงกะนำ ทั้งล่างกะนำคือกันพี่น้อง แต่ว่ามันมดดำนำจ่ากวางพี่น้อง <laughs> เนาะ อันลางเทื่อมานั่งทับขวยเพิ่นพี่น้อง ทับเส้นทางเพิ่นเหลียวบ่เห็นดอกครับ ตอนตั้งกล้อง ตั้งกล้องแล้วจั่งฮู้จักว่านั่งทับเส้นทางเพิ่นพี่น้อง แต่ว่ามันก็ต้องไปจนจบพี่น้องครับ เอาตำหอยนะครับ มาฝากพี่ต้อนน้องแซ่บๆ เผ็ดๆ ลืมถาดนะครับ แซ่บคือเก่ากับจ่ากวาง ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบพระคุณทุกๆ คอมเมนต์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า จ่ากวางสิเอากับข้าวกับน้ำแบบใดมาฝากพี่ต้อนน้องอีก สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ